WhiteBearZ。
สนับสนุนผมได้ด้วยการซื้อบัตรเติมเงินผ่านเทพทู X WhiteBearZ ใช้งานง่ายปลอดภัยได้บัตรราคาประหยัด
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เพราะว่าผม WhiteBearZ วันนี้ผมก็จะมาพูดคุยสบายๆเกี่ยวกับ Mechanic นะครับ รวบตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมาเลยว่ามันผ่านประสบการณ์อะไรมาบ้างนะ ก็ประสบการณ์ส่วนใหญ่จะเป็นประสบการณ์กำหมัดนะฮะตั้งแต่เป็น Merchant Mammonite เป็น skill เสียตังค์ในการเริ่มเล่นแรกๆเนี่ยมันเป็น skill โจมตี skill เดียวเลยนะ ซึ่งอาชีพอื่นเขาใช้ SP กันแต่อาชีพเราอัดตังลงไป ในช่วงต้นมันจะไม่ดีแหละกำหมัดมาก แต่ช่วงหลังๆเนี่ยตอนเงินมันเฟ้อไปแล้วเป็น skill ที่ดีมากๆเลยครับ แล้วก็มันใช้SP น้อยทำให้เรา spam skill เนี้ยได้เยอะกว่าชาวบ้านเขา ก็มันจะไปดีช่วงหลังเองตอนเงินเฟ้อนะฮะงั้นช่วงแรกๆก็ยังไม่ต้องอัพก็ได้ เพื่อตัดปัญหาแต่เราก็จะไม่มี skill โจมตีใช่ไหมล่ะ พอพูดถึง skill โจมตีมันก็จะมี skill เสริมขึ้นมานะคือ Class Revolution ไอ้ skill นี้มันกำหมัดยังไงนะ ก็ในช่วงต้นเนี่ยเราสามารถกดใบธาตุได้จริงๆแล้วมันเป็น Pseudo Element Pseudo Element หมายความว่า skill เนี้ยมันจะมีปัญหากับการตี Ghost นะธาตุ Ghost มันจะตีไม่โดน ไม่เชื่อลองไปชนดู กดใบธาตุไปก็ตีไม่โดนฮะแล้วก็มัน bug อยู่หน่อยนึงคือมันสามารถกดใบธาตุสมัยก่อนเรากดใบธาตุใช้ Class Revolution กดใบธาตุเสมอนะ ไปดูคลิปเก่าๆของผมได้ ผมก็จะบอกว่า เอ้ยนี่ไงลากมอนแล้วกดใบธาตุเอารถชนเนี่ยเก็บเลเวลง่าย ไปลาก Sandman ลาก Host กดใบธาตุชน โอ้ damage แรง แต่ณปัจจุบันถูกแก้ไขแล้วนะครับ ก็คือเราใช้ bug มาโดยตลอด แต่พอแก้เสร็จมันเหมือนโดน nerf นึกออกใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นว่ากดใบธาตุไปมันก็เป็นไร้ธาตุอยู่ดีนะฮะ ไม่ได้แรงขึ้นเลย และต่อมาก็คือ skill discount นะครับมันก็ทำงานถูกของมันอยู่แล้วนะ ลดราคา 20% แต่ณปัจจุบันพวก NPC ใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย มันไม่ยอมให้ต่อรองว่ะ หรือว่ามันคุยกันไม่รู้เรื่องผมก็ไม่เข้าใจนะ คือมัน discount ไม่ได้ฮะ มันซื้อราคาเต็มตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นกระสุนพวกอุปกรณ์ของหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ย ผมไปซื้อมันซื้อไม่ได้ คุยไม่รู้เรื่อง ไม่ยอมให้ลดราคา ก็กำหมัดเอาเรื่องอยู่ ต่อมาเป็นช่วงของพ่อค้าแล้วเป็น Black Smith ใช่ไหมตอนนี้ Black Smith มันก็จะถูกแบ่งออกมาชัดเจนนะครับ เป็น skill แบบกดเพื่อเสริมการโจมตี skill แบบว่าpassive ติดตัว แล้วก็ skill เกี่ยวกับการ craft อาวุธก็จะมีอยู่ 3 โซนด้วยกัน แต่สิ่งที่กำหมัดของการเป็น Black Smith คือมันไม่มี skill โจมตีมาใหม่ มันยังให้ใช้ Mammonite อยู่ดี ซึ่งอาชีพอื่นมันมี skill โจมตีใหม่ๆไง แต่ของเราได้แค่เสริมพลังการโจมตี ก็คือทำให้มันเสริมกายภาพ แล้วก็ใช้แมมโมไนท์อยู่ดี <laughs> และก็ยังใช้รถชนอยู่ดี โอเค ไม่มีไม่เป็นไร อย่างน้อยๆเราก็ได้พวก เสริมกายภาพใช่ไหม มี Weapon Perfect มี Power Touch มี Adrenaline Rush บางทีเขาอาจจะมองว่าไอ้พวกนี้มันน่าจะเสริมให้แมมโมไนท์แข็งแกร่งขึ้นละมั้ง แต่เวลาเล่น Guild War จริงมันก็แรงเท่าแบตอะ <laughs> แล้วมัน lag ไม่ใช่อะไรหรอก กดไปมันแรงเท่าแบตอยู่ดีอะ มัน lag ครับ มันไม่สามารถไปเร่งอะไรได้เลยอะใน Guild War นะ แต่ตอนเก็บเลเวลก็ใช้ได้ฮะ เก็บเลเวลนี่ดีเลย แล้ว skill ก็ยังโอเคอยู่ในสำหรับ Blacksmith นะ มีแค่เรื่องของมันไม่มี skill ใหม่ พอขึ้นมาเป็น Master Smith Master Smith ถือว่าเป็นยุคทองนะ อันนี้ไม่มีอะไรติเลย มี skill โจมตีใหม่ Class Termination อันนี้เป็น skill ที่สุดยอดที่สุดแหละในการเล่น มันทุบแรงมาก แล้วก็ Shattering Strike เสียดายอยู่ข้อเดียวคือไอ้ Class Termination เนี่ย หรือว่า High Speed Class Ram มันไม่สามารถแพร่สถานะได้ สถานะที่มันแพร่ได้ก็คือสถานะ stun ที่ตัวมันเองมี 50% แล้วมันไม่สามารถใช้คู่กับ Shattering Strike มันไม่สามารถใช้กับพวกอาวุธป่วนสถานะได้ ก็มีข้อเสียอยู่อย่างเดียวก็แค่นี้ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ mechanic เกมแหละทำให้มันแบบว่าไม่ OP เกินไปคือ มันต้องกด class boost ทุกครั้งที่กด Class Termination เพราะว่าไม่งั้น มันจะไม่มีอะไรแบบไปหยุดมันทุบได้ไงเขาก็เลยแบบเอ้ยให้พีทดีคี AGI ได้ทำให้Master Smith มันหยุดการโจมตี ก็เอาไว้ weight ไว้ประมาณนี้ ก็ถือว่าสมดุลดีในช่วงของ high class เนี่ย เป็นยุคที่ผมชอบมากเลย คือ มันดูมีประโยชน์อ่ะ มันดูมีประโยชน์ขึ้นถึงแม้ว่ามันจะต้องใช้เงินนะ แต่มันแรงมากคุ้มค่าเงินกับที่กด ส่วน craft อาวุธเหมือนกับว่ามันจะ stop ไปนะ พอเป็น high class ก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับการ craft อาวุธอีกเลยนะ ถูก stop ไป ในส่วนของตรงนี้ก็ stop ไปเหมือนกัน ก็จะไปเพิ่มในจุดบอดที่ผมบอกว่า Blacksmith มันไม่มี skill โจมตีใหม่ มันก็จะเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะ อ่ะ ต่อมามาเป็นคลาส3คลาส3เนี่ย Mechanic ไม่ได้มีอะไรเชื่อมโยงกับ skill class 1 class 2แม้แต่นิดเดียวเหมือนขึ้นโปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์ใหม่ที่เขาคิดออกมาเขาคิดว่ามันจะคล้ายๆกับพวก Rockman แล้วมั้งที่แบบมีหุ่นมีเปลี่ยนธาตุมีอะไรอย่างเงี้ย โดยที่การเปลี่ยนธาตุจริงๆ ก็คือ Arm Cannon นั่นแหละ คือเราเปลี่ยนกระสุนได้ มันก็เหมือนGenetic ปะวะ <laughs> ก็มี class Cannon เหมือนกัน แล้วมันต่างกันยังไง อย่างนั้นมันก็ยังมี Shape Shift มันก็สามารถเปลี่ยนเสื้อตัวเองได้เป็นดินน้ำลมไฟยังไงล่ะ ก็ประมาณนี้ อ่ะในส่วนของ Mechanic มันมีอะไรแตกต่าง หลังจากที่เรามาเนี่ยสายเสริมพลัง สาย craft อาวุธ เสริมพลังมันจะกลายเป็น พวก skill util มากกว่า จากเสริมพลังกลายเป็นหุ่นยนต์ แล้วก็เสริมหุ่นยนต์เป็น util นะเป็น skill กดใช้งานทั่วไป เพิ่มความเร็ว หุ่นลอยตัว กระโดดหน้ากระโดดหลัง infrared scan skill ขุด analyze ลด ตอนนี้ไม่ได้ใช้เลยไอ้ skill ลดเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราใช้เจาะกันแล้วไง เราไม่ต้องไปลดการป้องกันแล้ว เราใช้พวกคอร์สเจาะไปเลย skill ลดความร้อนของการขี่หุ่น skill แม่เหล็ก skill กันระยะไกล skill stealth field ที่โดน nerf ไป <laughs> จริงๆแล้วก็คือมันเป็นการ nerf ที่ปรับให้ถูกต้องแต่มาก่อนการแค่นั้นเอง อ่ะ อันนี้ก็ skill ลดอีกนะทำลาย MDEF แล้วก็เอาไว้ปลด buff ฝั่งตรงข้าม แต่ผมก็ไม่เคยใช้เลยเพราะว่ามันใช้ยาก มันต้องกดระยะประชิดตัวนะ แล้วก็ skill repair ที่โคตรดีนะ ตอนนี้ skill สายเสริมพลังมันจะหายไปเลย แล้วมันจะกลายเป็นแบบว่า meta ใหม่คือ สายเสริมพลังกลายเป็น util อะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วก็ในส่วนของ Passive ที่ติดตัวก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็น Remodel Mainframe ที่ทำให้หุ่นถึกในความร้อนขึ้น แล้วก็เพิ่ม def ใช่ไหมก็เหลือ skill เดียว อันนี้ก็ยังมีความต่อเนื่องกับตอนคลาส2นะ มันมี skill Skin Tempering ใช่ไหม กันไฟกันไร้ธาตุ อันนี้ก็จะมาช่วยเพิ่มนะ แล้วก็มี Axe Mastery เพิ่ม ก็จะทำให้เรามีMastery Attack เพิ่มขึ้นและมีฮิตมากขึ้น ผมก็กดเต็มเลย Fire Research อันนี้รู้สึกว่ามันมีผลในด้านของ soft มั้ง ก็คือแทบจะไม่เห็นผลเลยนะ ผมก็เลยไม่ได้อัพ ในส่วนของการ craft อาวุธ มันกลายเป็น craft หุ่นยนต์นะ และหุ่นยนต์มันกากมากเลยนะ คือหุ่นยนต์มันวางได้ 60 วินาที แล้วมันอยู่เฉยๆอ่ะ คือเอาไปเก็บเลเวลเนี่ย เราต้องเดิน เราต้องวิ่งเรื่อยๆใช่ไหม จะมา craft หุ่นยนต์มายิงแล้วแบบหุ่นยนต์ไม่ตามเราอ่ะ มันยืนอยู่กับที่อ่ะ พอเราวิ่งไปแล้ว เอ้าหุ่นยนต์ไปไหน หุ่นยนต์ก็ยังอยู่ที่เดิมฮะ ก็เลยกลายเป็น ไม่โอเคกับการเล่นเลย ไอ้ skill FAW เนี่ย ไม่โอเคกับการเก็บเลเวลอย่างมาก และในช่วงของที่เขามี skill เสริมกัน เราได้ Lava Flow จุ๋มจิ๋มมากเลย ก็ใช้ได้ในช่วงต้น ช่วงต้นมีอวยนิดหน่อยด้วยนะว่าโอ้ มันเป็น skill ที่ดีมาก ทรงประสิทธิภาพในช่วงต้น แต่ช่วงหลังแล้วแม่งมอนเลือดเป็นล้าน <laughs> เป็นช่วงที่เราน้ำตาตกอ่ะ คือแบบเชื่อเอ้ยคนอื่นเขามี no limit เขามี Dark Hole มีอะไรกันเนี้ย คือ skill เขาเสริมกันรุนแรงมากเลย แต่ Mechanic ได้ Lava Flow และยิ่งนะน้ำตาตกไปกว่านั้นคือมันไม่สามารถกดบนหุ่นได้ฮะ Full Throttle ก็เช่นกัน ตอนนั้นผมเล่น Guild War ใช่ไหมเฮ้ย กด Full Throttle เพิ่มสถานะใช่ไหมเฮ้ย เพิ่ม INT มันจะได้ระเบิดแรงขึ้น เพิ่ม HP เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย กดไปปุ๊บ อ้าว กดไม่ติด กดบนหุ่นไม่ได้เหมือนกัน ปวดหัวชิบหาย คือไม่มีอะไรใช้ได้เลย ไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันนะ อยู่บนหุ่นใช้ไม่ได้ คือแบบมันต้องมาเดินตีอ่ะ คืออะไรวะ คือแบบผมอะไรวะเลยนะ คือแบบต้อง re skill หลายรอบมากเล่น Mechanic เนี่ย เพราะว่ามันมีเงื่อนไขในการเล่นที่แบบเยอะแยะจุกจิกไปหมดเลยนะ ก็เลยไม่ค่อยได้แนะนำให้คนเล่นสายหุ่น แต่เดี๋ยวนี้ผมแนะนำให้เล่นสายหุ่นได้แล้ว เพราะว่า Arm Cannon มันเพิ่มมาเป็นเลเวล 5 ณ ปัจจุบันมี patch rebalance skill เพิ่มเข้ามานะในช่วงของ เลเวล 185 ก็ เหมือนจะดีแต่ก็ดีในการเก็บเลเวล แต่มันก็ nerf ในด้านของ DPS ไปเพราะว่าติด cooldown เข้ามา ทำให้เรายิงรัวๆไม่ได้ ในช่วงหนึ่งของชีวิต ในช่วงหนึ่งของชีวิต มันมีช่วงของ Bifrost เข้า ในช่วงของ item ช่วยเหลือใน อาชีพคลาส 3-1 เข้า ที่เราเรียกกันว่าเซตโมลา มันไม่มีเซต Mechanic เพื่อนลองสังเกตดูดิ มี 5 อาชีพ แต่อาชีพที่หายไปคือ Mechanic เลย Mechanic มาโผล่อีกทีหนึ่งตอน patch 15.1 ซึ่งแม่งโคตรลูกเมียน้อยเลย ทำไมมาโผล่ตอนสุดท้ายก็ไม่รู้ แต่ก็เป็นลูกเมียน้อยที่ดี คือแบบว่า มันกดเรามาตั้งหลาย patch จริงๆว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาไม่น่านานนะ แต่พอดีว่า มันเป็นความซวยของการ บริหารจัดการทรัพยากรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันที่ทำให้ ระยะเวลาในการ freeze ตัวเองอ่ะจาก patch 14.2 อ่ะ มัน freeze นานมากอ่ะ ผมรอมากี่ปีว่า 7-8 ปีมั้งกว่าจะมี เซต Mechanic อ่ะ พอเซต Mechanic มาตอน patch 15.1 อ่ะคือแบบ มัน freeze นานเกินไปอ่ะนานจนแบบโอ้โหแม่งทำร้ายจิตใจคนเล่น Mechanic มากๆอ่ะมัน freeze แบบประมาณ 8-9 ปีอ่ะไม่ใช่ 7-8 ปี เพราะว่าลืมไปว่ากว่า GGT จะอัพ patch มา 15.1 ก็ใช้ระยะเวลานานอยู่นะ แทบปีได้มั้งถ้าจำไม่ผิด ก็ freeze มานานมากๆนะกว่า Mechanic เราจะได้มีเซตหุ่นขึ้นมา พอมีเซตหุ่นขึ้นมาภาพมันเปลี่ยนเลยนะเดี๋ยวผมเอาการยิงหมัดขึ้นมาให้ดูแล้วกันตอนนั้นที่ผมยิงหมัดบาโกะก่อนที่จะมีเซต Mechanic และหลังมีเซต Mechanic ว่า มันรุนแรงต่างกันแค่ไหนนะ ก็ทำให้ Mechanic ลืมตาอ้าปากได้เหมือนกับRanger มีเซต White Wing อ่ะ นึกออกใช่ไหม ก็ทำให้สามารถเล่นได้ง่ายขึ้น ผมเกือบลืม ในขณะที่เล่น Guild War อยู่ Neutral Barrier ถูกปรับให้ไม่สามารถใช้ใน Guild War ได้ ซึ่งผมก็งงมากเหมือนกันว่าทำไม เขาบอกว่าการเปิด Neutral Barrier ทำให้เพิ่มการ lag เพิ่มอาการ lag เขาเลยไม่ให้หุ่นกด Neutral Barrier เอ้า เอ้า คือ Neutral Barrier เป็น skill ท่าไม้ตายที่ทำให้แบบ Mechanic เข้าดงได้ง่ายครับ มันจะไม่โดนพ่นไฟไม่โดนอะไรอย่างเงี้ย ไม่โดน Shura Hellgate ด้วย เพราะว่ามันเหมือนนิวมา ก็เลยต้องไปทำเซตกันไกลร้อย ซึ่งไอเซตกันไกลร้อยข้อเสียของมันก็คือมันยังโดน Shura Hellgate เพราะว่า Shura Hellgate เนี่ยของเพิ่มโจมตีระยะไกลกับของป้องกันระยะไกลจะไม่สามารถทำงานได้ ใน mechanic ของ mechanic คือกลไกนะ ในกลไกของการเล่น Hellgate มันต้องใช้ barrier เพื่อกัน Hellgate มันกลายเป็นว่า Mechanic จะถูกเก็บด้วย skill Hellgate เสมอ เพราะว่าต้องเปลี่ยนของไปใส่กันระยะไกล 100%เพื่อจะได้วิ่งเข้าดงได้ ก็ทำให้เล่นยากขึ้นไปอีกนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอ้าว และหายไปเลยนะ ไม่ได้เอา Neutral Barrier กลับเข้ามา ปัจจุบันกลับเข้ามายังฮะ ใครทราบหรือว่าใครเล่นอยู่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ อีก skill หนึ่ง skill Stealth Field อันนี้ต้องเรียกว่า เหมือนคลาสรีโวคือเราใช้ bug ในการเล่น แล้วเพิ่งแก้กลับมา แต่เพียงแค่ว่าStealth Field อ่ะมันแก้กลับมาก่อนการ ถ้านึกไม่ออกก็นึกถึงRanger ที่ถูกแก้ trap ภายในพริบตา อะไรประมาณนั้นอ่ะ ทุกอย่างที่แบบว่าเฮ้ยรู้ว่าเป็น bug ก็จะรีบแก้ไขทันที เพราะว่าเซิร์ฟเราเป็น เซิร์ฟหลักใช่ไหม ก็เลยแบบแก้เร็ว แต่ณปัจจุบันไอเซิร์ฟที่ไม่ใช่เซิร์ฟหลัก อย่างเช่นเซิร์ฟไต้หวันมันก็ยังใช้กันอยู่นะ เล่นยันคลาส4แล้วก็ยังใช้ bug Stealth Field ใช้กันได้อยู่ bug Stealth Field คืออะไร bug Stealth Field ก็คือการที่เอา target สักตัวหนึ่งอย่างเช่น ทหารรับจ้าง เข้าไปล่อ เป้าหมายใช่ไหมแล้วก็รีบวิ่งเข้ามาหลบใน Stealth Field อ่ะ มันจะทำให้เป้าหมายนั้นน่ะล็อกอยู่กับ ตัวทหารรับจ้าง แต่ว่ามันอยู่ในสถานะ idle ก็คือมันหาไม่เจอ และทำให้บอสมันค้างไป ประมาณนี้ ซึ่งปัจจุบันแก้ไขแล้วใช้ไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นการ nerf ที่มาก่อนการเฉยๆ สิ่งที่อยากได้ณตอนนี้น่ะเหรอ มันก็คงต้องรอตาม patch แหละ อย่างเช่นการกด skill class 1 class 2บนหุ่นอย่างเงี้ย ซึ่งผมเมื่อกี้ก็ลืมพูดไปว่าพอเป็นคลาส3แล้ว อ้าว skill buff ที่อัพมาแม่งใช้ไม่ได้หมดเลย skill แม้แต่แมมโมไนท์ก็กดบนหุ่นไม่ได้อะ มันกลายเป็นว่า เอ้ย ถ้าคุณอยากเล่นพวกนี้คุณต้องลงจากหุ่นนะ แล้วถ้าคุณอยาก <laughs> โอ้ อะไรก็ไม่รู้อะ คือแบบ มันเป็นอะไรที่แบบเหมือน reset โลกอะ skill class 1 class 2ใช้ไม่ได้บนหุ่น ทั้งที่ skill ส่วนใหญ่เป็นหุ่นหมดเลยนะ skill สายขวานมีนิดเดียว ก็เป็นอะไรที่กำหมัดอีกเรื่องหนึ่งที่ลืมพูดไปเมื่อกี้ ทุกอย่าง อยู่ที่ patch แล้ว รอ patch หลัง 17.1 ก็จะมี Rebalance Skill class 1 class 2 ใช่ไหมทีนี้ Mechanic ก็สามารถ buff บนหุ่นได้แล้ว เหมือนเป็น patch ล้างบาปอะครับเพื่อนๆทำให้ skill มันกลับมากดบนหุ่นได้ แล้วก็ ผมต้องการความแรงเพิ่มขึ้น ก็ตอนนี้เนี่ย เหมือนโดนแกล้งอะเขาใส่ทิชชู่มาให้ลดไล่ Arm Cannon 50%ใช่ไหม แต่ว่าโดนแกล้งยังไง มันเอาไปใช้กับลดไล่ทั่วไปไม่ได้ กลายเป็นว่าเราต้องไปหาลดไล่ Arm Cannon อีก 50%แล้วให้มาทำเตี่ยอะไร 50%แค่อีกครึ่งหนึ่งอยู่ไหน ให้แบบว่าลดครึ่งเดียวแล้วอีกครึ่งหนึ่งเอ้ามันก็ใส่สองข้างก็ไม่ได้ใช่ป่ะ มันใช้ combo กับหมวกแลบอ่ะ มันลดแค่ 50%และอีก 50%แม่งต้องไปรอของอนาคต ทุกวันนี้ผมนั่งรอ damage อยู่เนี่ย เพราะทำของ damage ไม่ได้เนื่องจากเล่น Arm Cannon เนี่ย มันกินทรัพยากรเกี่ยวกับลดไล่ลด delay ไปเยอะมากๆเลย ก็เหลือแค่ Supplemental Chip แล้วล่ะ ที่พอจะนึกออกอะนะ ที่มันจะมาช่วยสนับสนุนในการลดไล่ Arm Cannon อีก 50% ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำให้ไหมก็ ทำอะไรไม่ได้แต่ภาวนาให้ คุณรุต ไปช่วยคุย <laughs> แล้วก็ ผ่านการอนุมัติจากทีม marketing ปลดปล่อยกูเถิด เล่นกำหมัดชิบหายเลยชีวิตนี้ Mechanic เนี่ย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe ช่อง YouTube WhiteBearZBank ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ